ครูคลับ คลับของคุณครูวันนี้ มาดูตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ให้เกิดประโยชน์ในการสอน และบริหารจัดการโรงเรียนวัดเตาปูนอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยเฉพาะการเปลี่ยนการสอนจากอนาล็อกสู่ยุคดิจิทัล กลายเป็นครูพละศึกษา และครูนาฏศิลป์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างไร ในตอนคุณครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ชื่อนะคะคุณครูจุธารัตน์ญาติวงศ์นะคะชื่อเล่นชื่อครูอิ๋วนะคะ สอนวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ โดยคุณครูภาคภูมิเขาจะมีเขาจะมีห้องอยู่ห้องของครูนะคะเราก็จะไปอัดในห้องนั้นกัน เวลาเออก็จะดูมุมกล้องคุณครูเขาก็จะบอกนั่นแหละค่ะว่าเออนี่มุมอยู่ระดับนี้นะช่วงนี้นะให้ห้ามเลยเฟรมตรงนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เวลาตั้งวงอ่ะเขาจะมีวงอยู่แล้วถ้าผู้ชายหรือตัวพระวงบนก็จะอยู่ระดับแง่ศีรษะเราก็บอกว่าเลยใบหูไปนิดนึงตัวนางอยู่ระดับหางคิ้วอ่าหางคิ้วของคนของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้ วงล่างก็อยู่ระดับสะดือหัวเข็มขัดหรือชายพกถ้าตามศัพท์นาฏศิลป์นะคะ หัวเข็มขัดก็คือหัวเข็มขัดนักเรียนอะไรอย่างนี้ มาดูรูปแบบนะคะมาดูแบบนะคะแบบชาวบ้านเห็นไหมคะสวยไหมคะลูกสวยค่ะ ต่อไปแบบที่สองนะคะแบบรัชกาลที่ห้าชายนุ่งผ้าจงกระเบนสวมเสื้อราดประแตนใส่ถุงเท้ารองเท้านะคะ เวลาสอนอ่ะคุณเป็นคนตลกเออเป็นคนดุด้วยตลกด้วยเราต้องแบบมีทั้งมุกตลกแล้วก็แบบสอดแทรกแย้เขาแบบเบื่อสมมติเราเหมือนว่าเราคุยเรามีคนอยู่ข้างหน้าค่ะแอะแอะจะไปไหนคะอะไรอย่างนี้เหมือนเรามีคนอยู่ข้างหน้าเราแต่ว่าเราคุยกับกล้องใช่ไหมคะอ่าแล้วก็แอะแอะแอะครูรู้นะจะไปไหนอย่าเพิ่งไปห้องน้ำนะคะ ซ้าย ขวาขวา ซ้ายขวาแตะแล้วเราพอนั้นเราก็จะถามว่าจีบยังไงตั้งวงยังไงนาฏยศัพท์อย่างเงี้ยค่ะถามเขาเราจะมีถ่ายคลิปก่อนให้เด็กดูพอดูแล้วอ่านนมมันจะมีตารางเรียนเราจะให้เรียนตามตารางที่โรงเรียนเราจัดไว้เวลานี้เวลานี้อ่านสมมุติว่าเก้านาฬิกาเอ่อเก้านาฬิกาสามสิบถึงถึงสิบนาฬิกาสามสิบวิชานาฏศิลป์อ่าเริ่มเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มเรียนแล้วเราก็จะเจอกันนัดเจอกันในไลน์ของนักเรียนนะคะไลน์กลุ่มของเขาอะค่ะอ่าทีนี้มาเจอกันเช็คชื่อเราก็จะเรียกชื่อนะคะมันมีใบรายชื่อเราก็จะเรียกชื่อเรียกชื่อเขามาค่ะมาค่ะมาค่ะมันก็ไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะอ่าเพราะว่ามาค่ะอ่าทีนี้หลังจากที่ดูคลิปที่คุณครูให้ดูไปแล้วเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นรำวงมาตรฐานมีประวัติความเป็นมาอย่างไร เราก็จะถามไปเอาก็จะมีคนตอบมา พอมีคนตอบก็จะให้คะแนนถ้าแบบว่าเด็กมาโรงเรียนไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะก็ต้องนี้ละค่ะอัดคลิปแล้วก็วีรูอะไรอย่างนี้ละค่ะเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องทำเด็กจำเป็นจะต้องเรียนรู้ต่อไปถึงจะมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นเราต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ต้อง สอนอัดคลิปนี้ไปแล้วก็แบบ ให้เด็กเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเด็กทุกคนต้องเรียนรู้
หนูก็จะ ตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ ให้เราได้รับความรู้มากที่สุดอยู่ที่บ้านเราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้มาก ต้องเตรียมอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เพื่อที่จะมาเข้าเรียนกับคุณครูทางวีรูมค่ะ ก็ไปดูย้อนหลังดูอะไรใน YouTube แล้วก็อ่านอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ
ครูจะนัดทุกอาทิตย์ค่ะ อย่างวันจันทร์เนี่ยอย่างมารับวันจันทร์อย่างนี้ก็มาส่งอีกทีวันจันทร์หน้า บางบางวิชาก็คือส่งเปิดไปเลย ถ้าแบบปิดปิดแค่ระยะเพียงแค่หนึ่งเดือนนะคะ ก็คือครูเขาก็ให้มาแค่หนึ่งเดือน แล้วก็ทำส่งเปิดทีเดียวเลยค่ะ
โดยจะเน้นที่ออนไลน์ใช้แอปพลิเคชันต่างๆที่เรามีอยู่ ผมยอมรับว่าความแตกต่างระหว่างระหว่างบุคคลหรือว่าต้นทุนเราไม่เหมือนกันโดยเฉพาะเด็กชนบทบางทีเขาไม่มีอุปกรณ์หรือไม่มีอะไรต่างๆเราพยายามผนวดให้มันได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือรวบรวมสภาพกำลังของครูเราในการออกเยี่ยมบ้านแนะนำการใช้โทรศัพท์เป็นขั้นต้นนะครับแล้วก็บูรณาการในการถ่ายทำโดยถ่ายคลิป ถ่ายคลิปลงลงผ่านช่องทางแอปพลิเคชันที่เรามีอยู่นะครับที่เขาให้ใช้ต่างๆนะครับแล้วก็มีวิทยากรที่มาช่วยในการตัดต่อวิดีโอถ่ายทำวิดีโอการเรียนการสอนนะครับขอบคุณที่ที่ทรูมอบโอกาส ถามว่าทำไมบอกว่ามอบโอกาส มอบอุปกรณ์ไม่พอ มอบบุคลากร ถึงคุณให้อุปกรณ์มาแล้วไม่มีบุคลากรจบ เราใช้ไม่เป็นครับเอาเอาน้องหลังมาช่วยครับมาช่วยสอนคุณครูนะครับแนะนำกระบวนการใช้ แอปพลิเคชันใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทุกอย่างที่มีอยู่นะครับที่มีอยู่ที่เราใช้เราเราเน้นว่าเราใช้ทุกอย่างครับที่มันเป็นการสื่อสารแบบออนไลน์ได้นะครับ
เบื้องต้นนะครับก็คือเราเสริมเรื่องพื้นฐานเราปูจากพื้นฐานก่อน ไอ ซี ที ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับหรือว่าเราจัดการอบรมเนี่ยครับมีการอบรม เพิ่มทักษะด้าน ไอ ซี ที ของครูเนี่ยแล้วก็จะวัดจากเรื่องที่เป็นพื้นฐานก่อนเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐานต่างๆนะครับหรือว่าเรื่องการออกแบบที่ครูต้องใช้งานในการจัดการเรียนการสอนหรือว่าในการจัดทำสื่ออย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็จะมาเป็นเรื่องถ้าเป็นณตอนนี้ครับแล้วก็จะเรื่องการถ่ายภาพการมุมกล้องหรือการตัดต่อที่แบบง่ายๆที่ที่ไม่ไม่ใช่ยุ่งยากอะไรซึ่ง อ่าผมไปสอนคุณครูแล้วก็คุณครูเขาทำได้ครับเราก็ดูผลงานจากการที่เราอบรมแล้วก็คุณครูเขาก็นำมาใช้จริงนะครับแล้วก็จะดูผลงานจากตรงนั้นด้วยและนั่นเป็น feedback ที่เราได้จากการอบรมครับแล้วก็เรานำตรงนี้ไปขยายผลให้กับโรงเรียนใกล้เคียงโรงเรียนที่อยู่ในมูลนิธิสาธารณคตการศึกษา Connect อี ดี ด้วยซึ่งเขาก็จะมีกลุ่มแล้วเขาก็ทำผลงานตรงนี้แชร์ให้ผมดูนะนั่นก็คือเป็นส่วนที่เราขยายผลออกไปครับไปสอนเรื่องการอัดคลิปวิดีโอพวกนี้ครับซึ่งซึ่งอย่างที่บอกว่าคลิปวิดีโอเนี่ยอย่างน้อยก็สามารถดูย้อนหลังได้หรือผู้ปกครองไม่พร้อมออนไลน์ในตอนนั้นเนี่ยก็มาเปิดดูย้อนหลังได้แล้วก็เลยไปสอนคลิปวิดีโอแล้วครูเขาก็แบบเขาก็มี feedback มาว่าอยากได้การตัดต่อจังเลยอยากใส่เอฟเฟกต์เป็นอะไรเหมือนยูทูบเบอร์ที่เขาทำอย่างเงี้ยครับ
เพลงงามแสงเดือนใช้ท่าสอดสร้อยมาลานะคะท่าสอดสร้อยมาลามือขวาตั้งวงบนนะคะมือขวาตั้งวงบน ตัวพระวงบนอยู่ระดับไหนคะจำได้ไหมคะลูก อยู่ระดับแง่ศีรษะเก่งมากค่ะต่อไปตัวนางวงบนอยู่ระดับไหนคะ เร็วๆเร็วๆเร็วๆเก่งมากค่ะอยู่ระดับหางคิ้วนะคะ ประโยชน์นะคะหนึ่งเด็กจะได้ไม่ต้องแบบว่าเล่นเกม เว้นมอเตอร์ไซค์งั้นก็เรียกมีการเช็คชื่อ เราต้องเรียกชื่อเขาด้วยให้เขาแบบว่าแสดงพฤติกรรมโต้ตอบกลับมาถ้ามีคนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เราจะเช็คชื่อออนไลน์ในให้กับคุณเราจะเข้าไปอยู่ในไลน์ของคุณครูประจำชั้นใช่ไหมคะใครมาวันนี้มีเรียนแล้วยังเอ่ยใครเข้าเรียนแล้วแสดงตัวด้วยเขาจะบอกว่าผมมาแล้วค่ะมาแล้วครับมาแล้วค่ะอะไรเงี้ยค่ะทีนี้พอเรามีเขาบอกว่าอ่าทีนี้เริ่มเปิดคลิปอ่าคุณครูจะมีคลิปให้ดูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้ามาดูในคลิปของเราถึงเขาจะดูแบบว่าห้านาทีสิบนาทีแต่ขอให้เขาได้ดูส่งผลให้ครูเนี่ย ตอนแรกอ่ะครูก็ไม่เก่งเทคโนโลยีหรอกนะคะเออก็หนึ่งครูได้เรียนรู้แหละว่าเออเราต้องทำอย่างนี้เราต้องมีการอัดคลิปอย่างนี้วีรูมทำอย่างนี้นะเข้าไปในระบบอย่างนี้นะอ่ะครูได้พัฒนาแล้วเด็กจากที่เขามัวแต่เล่นเกมใช่ไหมคะเขาก็เริ่มหันเข้ามา คลิปดูคลิปวิดีโอดูคลิปดูรู้จักกันเฮ้ยวีรูมนะมันเป็นอย่างนี้นะเจอหน้าเพื่อนด้วยย่อระยะทางด้วยจากบางคนบ้านไกลกันเปิดเรียนถึงจะได้เจอกันอันนี้เฮ้ยวันนี้เรามีเรียนเราได้เจอกันอ่ะก็จะหันมาสนใจมากขึ้นเนาะต้องทำได้ทุกอย่างครูไทย แตะซ้ายอย่าแตะขวา แตะซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาแตะ
มันดีต่อการใช้ในช่วงสถานการณ์ที่ไม่ปกติหรือสถานการณ์ปกติก็ใช้ให้เด็กรู้จักการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าสมัยนี้การทำงานไม่ใช่ว่าต้องไปเจอหน้ากันอย่างเดียวแต่การทำงานมันล้วนออนไลน์ได้เพราะหนึ่งเรามีสมาร์ทโฟนที่พัฒนามาไกลแล้วก็คอมพิวเตอร์ระบบอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆล้วนพัฒนาไม่มีว่าเทคโนโลยีจะเดินถอยหลังนะเทคโนโลยีจะเดินหน้าไปเรื่อยเพราะฉะนั้นของพวกนี้ต่อไป อาจจะมีการเรียนการสอนที่อยู่บ้าน ซึ่งการใช้ WeClass Assignment เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง หรือว่าเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่จะตอบโจทย์ตอบสนองต่อการใช้งานของคุณครูและก็นักเรียนในการใช้ในการจัดการเรียนการสอน
หัวใจเลยใช่ไหมคะเด็กนักเรียนค่ะ เราต้อง พฤติกรรมของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน ระดับ การเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนไม่เหมือนกัน อย่างวิชานาฏศิลป์เนี่ย บางคนพื้นฐานเขาชอบเขาจะเขาก็จะตั้งใจบางคนไม่ชอบเขาก็จะแบบไม่เอาไม่อะไรแล้วเราก็ต้องค่อยหล่อหลอมเขาเข้ามาใช้ทั้งน้ำเย็นและน้ำร้อนเข้ารูป
เรื่องของเพื่อนพฤติกรรมเลียนแบบนะครับ การที่นะครับมีเพื่อนชักชวนนะครับ ถ้าเราไม่มีนะครับทักษะในการปฏิเสธนะครับ เพื่อนชวนไปไหนเราก็ไป นะเพื่อนชวนไปลองอะไรเราก็ไปนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อครูอภิชาติพาขุนทศนะครับ ชื่อเล่นชื่อเต้นะครับ อย่าง วีรูม เนี่ยก็จะมี อ่าเป็นการประกาศเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่าข่าวข่าวเช้าเตาปูนนะครับ ที่ผอ.เขาจะ จะทำการถ่ายทอดสดไปยังชั้นเรียนต่างๆนะครับ แล้วก็เกี่ยวบอกถึงกำหนดการต่างๆ ที่จะทำในโรงเรียนนะครับ โครงการต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะทำในโรงเรียนครับ ก็จะพบกันทุกวันพุธนะครับ ตอนนั้นที่ทำนะครับ โดยใช้ วีรูม ก็จะมีทีวีแต่ละห้องคอมคอมพิวเตอร์แต่ละห้องครับ เชื่อมนะครับ จากคอมพิวเตอร์นะครับ เข้าทีวีทีนี้ก็จะเห็นภาพนะครับ เห็นภาพเห็นคนกำลังพูดนะครับ และสามารถโต้ตอบกันนะครับ ก็จะมีการพิมพ์ตอบพิมพ์ถามนะครับ ตอนนั้นนะครับที่โรงเรียนทำก็ตอบถามผอ.มีการเช็คได้ยินเสียงไหมโบกไม้โบกมือนะครับ เด็กก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะรับฟังนะครับ ว่าพอท่านได้พูดอะไรนะครับ ว่าจะแจ้งกำหนดการอะไรครับ ประกาศหน้าเสาธงครับก็แจ้งเด็กก็ร้อน บางทีเด็กก็ไม่ได้สนใจนะครับ บางที ยืนทำซ้ำไปซ้ำมากันทุกวันเด็กก็ ก็เบื่อครับก็พูดตรงๆเลยว่าเด็กเบื่อบางทียืนไปเขาก็หันไปคุยกับเพื่อนมากกว่า แต่จากประสบการณ์ที่ที่ใช้วีรูมครั้งแรก เด็กตื่นตาตื่นใจมากนะครับ สนใจนะครับ แล้วก็ ดูว่าผอ.จะทำอะไรต่อจะพูดอะไรนะครับ อย่างเช่นวันพุธวันพุธนี้ก็จะมีครูท่านหนึ่งที่เด็กเนี่ยนะครับ ชอบนะพอเห็นปุ๊บก็จะแบบตลกเลยขำเลยแบบมาคุณครูก็จะมาแบบอ่า ร้องเพลงให้ฟังบ้างเริ่มต้นร้องเพลงให้ฟังก่อนที่จะบอกข่าวเด็กๆก็ชอบเด็กก็ฟังไปคุยกันเป็น Talk of the Town เลยแบบคุณครูร้องเพลงนี้ผมฟังอีกครั้งหนึ่งอีกทีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ดีครับเหมือนกับว่าเรากำลังดูทีวีรายการรายการหนึ่งเลยนะครับเด็กก็ สนใจไปอีกแบบครับ การศึกษาในอนาคตก็อย่างที่บอกแหละครับว่า เรา เราก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามามากมายนะครับสื่อต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในในรูปแบบของ เทคโนโลยี นะครับบางทีอาจจะเรียนอยู่ที่บ้านนะครับผมว่าผมมองนะครับว่าอาจจะเรียนอยู่ที่บ้านแล้วนะในภายภาคหน้านักเรียนก็ไม่ต้องมาที่โรงเรียน วันนี้นะครับเรามา เรียนรู้นะครับในรายวิชากลุ่มสุขศึกษาและพละศึกษานะครับในวิชาพละศึกษารายวิชา ยืดหยุ่นนะครับจินตนาการว่าตัวเองเป็น เป็นอะไรทรงกลมสักอย่างหนึ่งล้อรถก็ได้หรือลูกฟุตบอลหรืออะไรก็ได้นะครับ นะครับกอดเข่านะครับทิ้งน้ำหนักลงไป คางชิดหน้าอกนะครับฝึกโล้ตัวลงไป นะครับทำสักสี่ห้าครั้งนะครับ คือของเรานะครับมีการใช้นะครับการอัดคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ลงไปใน YouTube นะครับแล้วก็ส่งลิงก์ให้กับนักเรียนหรือผู้ปกครองนะครับไว้ใช้ดูนะครับ เพื่อ ในการทบทวนนะครับในการฝึกทักษะนะครับสามารถที่จะดูซ้ำไปซ้ำมาได้นะครับตอนนั้นสอนเรื่องการม้วนตัวครับในเรื่องของการม้วนหน้าในกีฬายืดหยุ่นนะครับของชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งครับเราก็จะมีการมานัดให้เด็กมาทำให้ดูครับในการสอบครับก็อย่างเช่นหนึ่งวันนะครับก็จะมีครูประจำกลุ่มสาระอื่นเนี่ยนะครับเข้ามาใช้ ห้องนะครับห้องอัดนะครับก็ต้องวนๆกันไปทำทุกกลุ่มสาระครับในเรื่องของสุขศึกษาก็จะมีการเปิดคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับอาจจะเป็นละครสั้นนะครับ แล้วก็ให้เด็กนะครับ เขาเรียกว่าคิดตามนะครับอย่างเช่นเรื่องของยาเสพติดอะไรก็ก็เปิดเกี่ยวกับผลกระทบนะครับแล้วก็ ปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับให้เด็กเห็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ตระหนักถึงผลที่ตามมาผลกระทบที่ตามมานะครับให้เด็กได้เห็นถึง เหตุการณ์จริงนะครับภาพจริงนะครับเด็กก็จะ มองออกถึงโทษของยาเสพติดนะครับที่ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือทำให้เด็กสนใจครับเด็กสนใจนะครับก็คือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับมันก็เด็กก็สนใจ เทคโนโลยีนะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกสถานที่นะครับทุกเวลามีข้อคำถามอะไรก็สามารถที่จะเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาความรู้รวมถึงสอบถามคุณครูหากเกิดข้อสงสัยนะครับ
สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากครับกระบวนการของผมก็คือเริ่มต้นจาก การที่เรามองว่าจะเอาตรงไหนมาใช้ในแต่ละสาระครูบางคนไม่ถนัดเราดึงจากจุดนี้จุดนี้จุดนี้เข้ามาดึงเข้ามาบูรณาการเข้ามาแล้วก็เสริมเติมแต่งให้มันได้องค์ความรู้เท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้เก่งเหมือนกันทุกคนแต่สิ่งที่สำคัญเราทำไง เอาสังคมแห่งการเรียนรู้นะมาบูรณาการใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับก็คือเทคโนโลยี เทคโนโลยีนะโดยการ search โดยการหาโดยการใช้แอปทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้นะครับมันก้าวไกลมากนะครับถ้าครูไม่มี ตรงที่เขาเรียกว่าความใส่ใจหรือความชอบใจนะครับก็คือจิตตะจิตตะในการชอบที่จะเอาในสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเพื่อพัฒนาเพราะว่าปัจจุบันนี้สังคมเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะถ้าครูไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเราจะอยู่ข้างหลัง เราจะตามเขาไม่ทันถ้าเด็กยุคใหม่ยังยังไม่เข้าถึงเทคโนโลยีเราจะแพ้ แพ้แพ้แพ้ทุกประเทศนะอย่างน้อยมันเป็นสิ่งที่ทรงพลังมันทรงอำนาจผมใช้คำนี้นะ เทคโนโลยีแป๊บเดียวการสื่อสารแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะถ้าเราจิตจิบจับมาใช้จับนู่นจับนี่มาใช้แล้วก็ผสมปนเปื้อนเหมือนกันนะมันก็จะได้นะครับการศึกษามันมัน มันไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับมันไปไกลมาก บางเรื่องเราต้องไปค้นในใน Google ผมขออนุญาตใช้คำว่า Google มันมันถ้าไม่มีคำว่าเทคโนโลยีบางทีเรื่องบางเรื่องเราตอบเด็กไม่ได้แต่เด็กอาจจะเก่งกว่าเราเพราะเขาไป search คำนี้คำนี้คำนี้แล้วก็ได้คำตอบดังนั้นเทคโนโลยีกับการศึกษาต้องไปด้วยกัน นะบูรณาการใช้ได้แล้วมันจะส่งพลังมากเป้าหมายที่ผมตั้งไว้โรงเรียนวัดเตาปูนจะเป็นผู้นำการใช้ ไอ ซี ที ของสระบุรีเขตสอง นะครับเพราะว่าวิสัยทัศน์เราตั้งว่าอย่างนั้น นะครับเราจะก้าวทันศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด หรือ Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับแต่บางทีเราเราคิดไปก่อนถึงไม่ถึงเราเราเราไม่ไม่เนี่ยแต่เราพยายามที่จะทำทำให้มันดีที่สุด
หนึ่งเพลงงามแสงเดือนใช้ท่า สอดสร้อยมาลาเก่งมากค่ะเพลงที่สองเพลงอะไรคะลูก ชาวไทยใช้ท่า ชักแป้งผัดหน้า นะคะเพลงที่สามนะคะ อะไรเอ่ย เออรำมาซิมารำนะคะ ใช้ท่ารำสายนะคะเพลงสุดท้ายล่ะคะคุณครูเพลงอะไรเอ่ย คืนเดือนหงายใช้ท่า ติ๊กต๊อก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 ตู่หมดเวลา สอดสร้อยมาลาแปลง
สุดท้ายแล้วครับผมจะขอฝากว่าเทคโนโลยีกับการศึกษานะครับก็คือมันต้องคู่ขนานแล้วก็ไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าโลกสมัยนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเทคโนโลยีเนี่ยล้วนเข้ามามีบทบาทส่วนสำคัญกับทุกอาชีพแม้กระทั่งอาชีพชาวนาเองก็ยังมีเทคโนโลยีมาช่วยรถไถนาที่พัฒนาขึ้นทำให้คนเหนื่อยน้อยลงรถเกี่ยวข้าวรถดำนาพวกนี้ล้วนทำให้คนเหนื่อยน้อยลงแต่ประสิทธิภาพการผลิตล้วนเพิ่มมากขึ้นด้านการศึกษาก็เหมือนกันนะครับเทคโนโลยีจะมาช่วยพัฒนาให้การศึกษาเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นนะครับก้าวไกลมากขึ้นและทำให้การศึกษาเนี่ยเข้าถึงกันได้ทุกพื้นที่เข้าถึงได้ได้ทั่วทุกมุมโลกอย่างรวดเร็วนะครับทุกอย่างล้วนมาจากเทคโนโลยีนะครับ
เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาหรือ EdTech ทำให้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และยังเปิดโลกทัศน์ให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้มากขึ้น จากวิกฤตสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นตัวกระตุ้นในการเปลี่ยนวิธีคิดในการศึกษา ว่าเราจะทำอย่างไรให้ก้าวข้ามสารวิชาไปสู่การเรียนรู้ที่เรียกว่าทักษะเพื่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ และนี่ก็คือลักษณะครู EdTech ครับ หนึ่ง ครูสามารถถ่ายทอดความรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารหรือการทำสไลด์ประกอบการสอนที่ต้องละเอียดและชัดเจน สอง มีทักษะในการแสวงหาความรู้ตลอดเวลา และคัดเลือกเนื้อหานำมาสอนได้อย่างเหมาะสม สาม สามารถสร้างบทเรียนด้วยเทคโนโลยี และใช้สื่อเทคโนโลยีได้อย่างคุ้มค่าและหลากหลาย สี่ มีการร่วมมือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยี จนเกิดเป็นเครือข่ายสังคมแห่งการเรียนรู้ ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียน ผู้เรียนกับผู้เรียน ผู้สอนต่างวิชาในโรงเรียน และผู้สอนกับผู้ปกครอง ห้า ครูต้องใส่ใจเด็กทุกคน แม้ว่าครูจะใช้เทคโนโลยีในการสอนตลอดเวลา แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้เด็กรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัย ระหว่างที่ครูทำการสอนก็คือ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและศิษย์ครับ ช่วง Upskill Reskill
ก็ในยุคสมัยที่ตอนนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนาะและเด็กทุกคนตอนนี้ก็มีโทรศัพท์มือถือ แทบจะเรียกว่าได้ว่าเหมือนเป็นกับ อวัยวะอีกส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ เเราจะสามารถนำเทคโนโลยีเนี่ยมาผสานกับการเรียนการสอนในวิชาพละศึกษาได้อย่างไรอันนี้เป็นโจทย์ที่จริงๆแล้วน่าจะเป็นความท้าทายแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยสามารถเข้าใจถึงในเรื่องของการออกกำลังกายที่มันสัมพันธ์กับวิชาพละศึกษาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ คือตอนนี้เทคโนโลยีที่มันมีอยู่มากมายเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของตัวสมาร์ทโฟนนะคะซึ่งแน่นอนว่าแอปพลิเคชันที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการเรียนวิชาพละศึกษาได้นะคะอย่างเช่นพวก แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการนับก้าวนะคะ pedometer ซึ่งเราสามารถหาดาวน์โหลดที่เป็นลักษณะเป็น free version ลักษณะแบบนี้สามารถทำได้นะคะ แอปพลิเคชันนี้ดียังไงนะคะมันสามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาสามารถเดินได้วันละกี่ก้าวนะคะแปลงแล้วเป็นพลังงานที่เขาใช้ไปในแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่นะคะรวมถึงถ้าครูเนี่ยอยากจะใช้เป็นลักษณะหนึ่งของการประเมินนะคะว่าในวันนี้ของเด็กเนี่ย เขาเนี่ยมีส่วนร่วมในกิจกรรมในวิชาพละศึกษาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเขาก็จะสามารถที่จะดูได้ว่าตกลงแล้วในในแต่ละก้าวที่เขา สามารถที่จะ เคลื่อนไหวได้ในวิชาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นวิชาไปจนกระทั่ง สิ้นสุดชั่วโมงเนี่ยนะคะเขาเนี่ยเดินไปกี่ก้าวนะคะคิดเป็นระยะทางเท่าไหร่แล้วก็เป็นพลังงานเท่าไหร่ ตัวนี้มันสามารถที่จะย้อนกลับไปเนี่ยทำให้เขาได้เห็นถึงในเรื่องของลักษณะของการทำงานที่อันหนึ่งที่เขาเรียกว่าการมีกิจกรรมทางกายนะ physical activity ซึ่งตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เด็กทุกคนนะแล้วก็คนในประเทศเนี่ยควรที่จะต้องรู้นะคะนอกเหนือจากคำว่า exercise เนี่ยคำว่า physical activity เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ เราเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นการใช้พลังงานนะการใช้พลังงาน ได้มากกว่าในสถานการณ์ที่เรานั่งหรือนอนตามปกตินะ สำหรับข้อเสนอแนะในการมีกิจกรรมทางกายสำหรับเด็กและวัยรุ่นนะคะตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ได้ให้ข้อเสนอแนะไว้นะคะว่าควรจะต้องมีกิจกรรมทางกายเนี่ยสะสมอย่างน้อยวันละ หกสิบ นาทีนะคะในลักษณะของการเข้าร่วมกิจกรรมประเภทการออกกำลังกายแล้วก็การเล่นกีฬานะคะทำให้เขาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ใช้พลังงานให้มากขึ้นนะคะครูพละศึกษาเนี่ยต้องมีหน้าที่หนึ่งที่จะต้องทำให้เขาตระหนักถึงในเรื่องของ ภาวะสุขภาพที่เรียกว่าเขาจะต้องทำยังไงนะคะถึงจะสามารถดูแลแล้วก็จัดการให้ตัวเขาเองเนี่ยมีระดับกิจกรรมทางกายเนี่ยให้เพียงพอในแต่ละวันรวมถึงในการสะสมให้เพียงพอในแต่ละสัปดาห์นะตัวแอปพลิเคชันเนี่ยครูพละศึกษาก็จะสามารถที่จะโยงกลับมาแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะไปออกกำลังกายสะสมนะไปมีกิจกรรมทางกายสะสมให้เขาสามารถที่จะบรรลุ ที่เรียกว่าเป็นขั้นต่ำของการมีกิจกรรมทางกายที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพได้ นะคะ